ของเงินกันบ้าง แต่ว่าเป็นเงินปลอมค่ะที่เกิดขึ้นกับคุณยายวัย 68 ปี แล้วก็พิการทางสายตา ปรากฏว่าถูกหลอกนะคะนำเงินปลอมเนี่ยมาซื้อของถึง 2 รอบนะคะ และคุณยายเองเนี่ยก็ยังสูญเสียเงินที่เป็นเงินทอนกลับไปให้อีกกว่า 1,500 บาทค่ะ โดยที่จังหวัดสงขลาพบว่าได้มีการนำแบงค์พันปลอมนะคะมาหลอกซื้อสินค้าในหลายพื้นที่อย่างหมู่ 5 บ้านดอนขี้เหล็กในตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ โดยคนที่โชคร้ายเป็นเจ้าของร้านขายของชำในหมู่บ้านดอนขี้เหล็ก ชื่อว่าคุณเปาะสายสะอิดอายุ 68 ปี ซึ่งเป็นคุณยายพิการทางสายตา ตาขวาบอดสนิทส่วนตาซ้ายมองเห็นแบบเลือนลาง แล้วก็อยู่ตัวคนเดียวไม่มีครอบครัว เปิดร้านขายของชำเล็กๆ น้อยๆ หารายได้ไปวันๆค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ก็ยังโดนมิจฉาชีพหลอกจนได้นะคะ ปรากฏว่าเมื่อราว2 วันก่อนเนี่ย คุณยายเล่าให้ฟังค่ะว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งนำแบงค์พันปลอมมาหลอกซื้อของวันเดียวถึง 2 ครั้งซ้อน โดยช่วงเช้ามาซื้อของเป็นเงิน 200 กว่าบาท คุณยายบอกว่าทอนเงินให้ไป 700 กว่าบาทค่ะ และครั้งที่ 2 ก็มาอีกในช่วงบ่าย ซื้อของในราคาใกล้เคียงกัน คุณยายก็ทอนเงินไปอีก 700 กว่าบาทเหมือนเดิม ซึ่งตอนรับเงินคุณยายป้อบอกว่าก็ใช้วิธีการนำแบงค์พันนะคะมาดูใกล้ๆตา บอกว่าก็เห็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็ไม่ได้เอะใจอะไรค่ะ เพราะคิดว่าเป็นของจริง มารู้อีกทีตอนเช้าที่เพื่อนบ้านมาขอแลกเงิน และบอกว่าเป็นแบงค์พันปลอมทั้ง2ใบ คุณยายบอกอีกค่ะว่าตอนที่ชายหญิงคู่นี้มาซื้อของก็ถามว่าเป็นลูกเต้าเราใครล่ะ ทั้งสองคนก็บอกว่าเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ โดยฝ่ายชายเนี่ยมาอ้างว่าเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากคุก แต่ตัวเองบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรละค่ะ เพราะว่าบอกว่าเป็นลูกๆหลานๆในหมู่บ้านก็เลยเชื่อ ไม่คิดว่าจะมาทำกันแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้เอะใจว่าเงินที่ให้มาเนี่ยเป็นแบงค์พันปลอม เพราะว่าตาก็มองไม่ค่อยชัด จึงได้ทอนเงินให้ไปด้วย ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะ คุณยายก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองสงขลาแล้วค่ะ โดยตำรวจจะมีการลงพื้นที่ไปติดตามหาตัวชายหญิงคู่นี้ ว่าอยู่ที่ไหนและก็กำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัว โดยคุณยายบอกเขาว่าแม้จะนำแบงค์พันปลอมมาหลอกซื้อของถึง 2,000 บาท คุณยายก็ไม่ได้คิดโกรธและก็ให้อภัย แต่บอกว่าขออย่าไปทำกับใครแบบนี้อีก นอกจากนี้ก็ยังพบนะคะว่ายังมีคนในหมู่บ้านเดียวกันอีก1คนที่มีการนำแบงค์พันปลอมมาหลอกซื้อสินค้าด้วยค่ะ ชาวบ้านจึงต้องการเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบที่มาที่ไปของแบงค์พันปลอม เพราะเชื่อว่าน่าจะมีการนำไปใช้กับร้านค้าอื่นๆอีก และก็อยากเตือนให้เจ้าของร้านค้าโดยเฉพาะร้านของชำในหมู่บ้าน ตรวจสอบแบงค์พันก่อนที่จะรับเงินจากลูกค้าให้ดี ไม่อย่างนั้นก็อาจจะโดนนะคะ แก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้เนี่ยหลอกเหมือนกับที่หลอกกับคุณยายแล้วก็เพื่อนบ้านอีกค่ะ